ลังสร้างสะพานข้ามแยกโชคชัยอยู่สะพานนี้ก็เป็นทางหลวงหมายเลข2กับผิวถนนบ่ค่อยดีเลยเด้โอ้ยหลุมบักใหญ่อะท่านผู้ชม โรงเรียนด่านขุนทดขออนุญาตถ่ายนะฮะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาใน EP ที่ 4 ต่อจาก EP ที่แล้วก็คือ EP ที่แล้วนี่ผมขับรถมาจากโนนดินแดงมาจากเสิงสาง เบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนจากเสิงสางมาฮอดโชคชัยนะครับ จุดนี้ก็คือปั๊มปตท.โชคชัยนะ ต่อนะครับเดินทางมุ่งหน้าผมจะไปชัยภูมิแต่ว่าผมจะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนจากอำเภอโชคชัยนี่แหละทางหลวงหมายเลข24มุ่งหน้าไป ทางสีคิ้วด่านขุนทดEP นี้ผมว่าผมจะไปจนถึงด่านขุนทดนะแล้วทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศ ถนนสายนี้ ว่าเป็นยังไงในบางคนบ่เคยแลนบางคนบ่เคยสัญจร จะได้เห็นไปน้ำกันนี่แหละอ่ะลุยไปด้วยกันกับเพจถนนไทยแลนด์หรือช่อง YouTube ถนนไทยแลนด์จะว่าถึงช่อง YouTube เนาะ ช่อง YouTube นี่จะ ถ่ายคลิปลักษณะนี้ลงมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมนะครับส่วนภาพนิ่ง ถ้าภาพนิ่งนี่จะไปอยู่ในแพลตฟอร์มของ Facebook เนาะไปเบิ่งได้อยู่ในช่อง ทาง Facebook เนาะช่องทางนั้นจะเห็นทั้งภาพนิ่งคลิปสั้นนะส่วน YouTube นี่ก็จะ มีคลิปใหญ่แบบเนี้ยเต็มๆเลยเพื่อให้ พี่น้องนี่ได้เลือกเบิ่งบรรยากาศ ทั้งท้องถนนทั้งท้องทั้งลิ้นพันกันท่านผู้ชมทั้งสองแพลตฟอร์มนี่ก็เฮ็ดประมาณว่าบันทึกเรื่องราวไว้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเรื่อยๆเพราะว่าจะเป็นบรรยากาศทั้งท้องถนนสถานที่เที่ยวจังซี่นะก็ เบิ่งไปน้ำกันนะครับสะดวกไผสะดวกมันผู้ใดสะดวกเล่น Facebook ก็ เบิ่งแพลตฟอร์มเพจเนาะผู้ใดสะดวกเบิ่ง YouTube ก็นอนเบิ่งไอ้ YouTube ไปเรื่อยๆเพราะว่า YouTube นี่ผมจะลงเป็นชั่วโมงนะบางคลิปก็ 10-20 นาที30 นาทีหรือบางคลิปก็เป็นชั่วโมง สุดท้ายแล้วก็เป็นการเก็บบันทึกเรื่องราวระหว่างทาง ของถนนแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยเฮานี่แหละนี่ในมุมนี้ก็ทางหลวงหมายเลข24โชคชัยเดชอุดมก็หมายความว่าถนนเส้นนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ ถ้านับเป็นทางหลวงหมายเลข24นะ จะจากอำเภอ สีคิ้วนะอำเภอสีคิ้วผ่านปักธงชัยผ่านโชคชัยหนองกีนางรองสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลไปทางพุทธนะครับเป็นทางหลวงหมายเลข24สำหรับมื้อนี้ก็ เดินทางไปก็ทรงสีย้อนสอนไอ้ย้อนสอนมาสั้น ย้อนแสงแต่กับใครแน่ที่ผมเอากล้องไปไว้ถึงหลังคามันบ่เกิดการสะท้อนแสงของกระจกในรถถ้าผมเอากล้องไว้ในรถเนี่ยท่านผู้ชมจะ เห็นถนนบ่ค่อยสวยงามปานใดในมุมนี้ก็ยังเห็นท้องฟ้าที่มีความสวยงามกับถนนที่ขรุขระนะ เอาไปลุยเดี๋ยวผมจะใส่ดนตรีให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันไปเรื่อยๆ ก็ EP ที่แล้วนี่ผมขับรถมาจาก เสิงสางมาฮอดโชคชัย ได้ถ่ายบรรยากาศถนนที่กำลังสร้างสะพานข้ามแยกโชคชัยอยู่นะครับ อยากเห็นไปบรรยากาศไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าดีนะครับ ผมออกอากาศทุกมื้อครับท่านผู้ชม ช่วงเวลา 6 โมงครึ่งของแต่ละมื้อแหละ ในช่อง YouTube นะฮะ ให้ไปเบิ่งอยู่นั่นได้ ตรงนี้ข้างหน้าของเฮานี่เป็น โรงพยาบาลโชคชัยขวามือ ถ้าผู้ใดจะไปโรงพยาบาลโชคชัยต้องชิดซ้ายลอดสะพานที่ผมกำลังข้ามอยู่เนี่ย เข้าโรงพยาบาลห่างจากตัวอำเภอโชคชัยประมาณจักกิโลเหรอ แต่ก็ไกลอยู่ ช่วงกิโลเมตรที่ 47 นะ แล่นมาเรื่อยๆ จนฮอดสี่แยกปักธงชัย นะข้างหน้าของเฮา จากโชคชัยมาทุกคนเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดนะ4เลนนะพอมาฮอด แยกปักธงชัยก็จะเป็นถนนลาดยางมะตอย นะออกซ้ายตามรถพี่ใหญ่คันนี้เลย นะตามรถพี่ใหญ่คันนี้เลยก็ไปทางหลวงหมายเลข 304 ออกซ้ายลงเขาปักพุละไปกบินบุรีไปเขาหินซ้อนไปทางพุนะ ลงชิดซ้ายแล้วลอดสะพานนี่ไปขวากับเขาเมืองนะเข้าเมืองนครราชสีมา เขายังตรงไปนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปอำเภอต่อไปน่าจะเป็นอำเภออย่างท่านผู้ชมอำเภอ สีคิ้วเป็นบ่ หรือจังไหนผู้ใดหูลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับผมอำเภอต่อไป ผ่านตรงนี้เป็นประจำทุกคนผมจะสังเกตเห็นร้าน อหย่างนะราชา เป็ดพะโล้บ่เดี๋ยวว่าสิลอง แวะกินเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่รสชาติ ผ่านบ่อยมากนะแต่ก็บ่เคยแวะนะจะลองแวะเบิ่งข้างหน้าของเฮา มีเมนูหยังแน่เนาะนี่เนาะ แบบสดน้ำก๋วยเตี๋ยวหรือเกาเหลาเป็ดพะโล้แบบนี้บ่ฮ้อนๆเปิดบ่บุนี่เดี๋ยวเราลองเลี้ยวไปเบิ่งอาจจะเปิดอยู่เปิดอยู่ตัวนี้อ๋อเปิดนะครับราชาเป็ดพะโล้แน่ แวะแบบ พัก เมื่อยก่อนแล้วก็หาแนวกินก่อนเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งพร้อมว่าแนวกินเป็นจั่งใดแน่ จอดในโฮมนี่แหละโฮมสุดแล้วเนาะ ขออนุญาตถ่ายนะฮะ
ได้ค่ะ
นี่ครับทุกคน เมนูก็จะเป็นเมนูเป็ดซะส่วนใหญ่มีปีก แบบนี้ครับประมาณนี้แหละ บรรยากาศในร้านก็ นี่มาแล้ว ข้าวหน้าเป็ด เกาเหลาเป็ดทุกคน อันนี้แบบธรรมดานะครับว้าว โอเคลุยส่วนหลายเวลาผมกินผมจะบ่ค่อยปรุงอหย่างเลยนะครับ เพราะว่าผมมองว่ารสชาติแนวกินแต่ละพื้นที่แต่มันแซ่บของมันอยู่แล้ว เติมพลังก่อนเดินทาง มีขิงมาให้ ครับ ได้ไปเดินทางต่อครับผม ไปกินเสร็จก็ลุยต่อครับท่านผู้ชมเดินทางต่อ อิ่มแล้วก็ง่วงได้บัดนี้กับแดดแบบนี้เวลาขับรถท่านผู้ชม แดดพร้อม แอร์น้ำอยู่ในรถ ง่วงเท่านั้น ราชาเป็ดพะโล้อ่ะ แซ่บแซ่บตามท้องเรื่อง นะครับ ว่า บรรยากาศ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากถ่ายทุกคนเห็นก็คือเลย แยกสีคิวไปอ่ะทุกคน เลยแยกสีคิวไปแล้วมันจะเป็นถนนขรุขระถนนบ่ค่อยดี <laughs> แลนมาฮอด สีคิ้วแล้วนะทุกคน จุดนี้ถ้าผู้ใดจะเข้ากรุงเทพเนี่ยต้องเตรียมชิดซ้ายแถวปั๊มเนี่ยปั๊มปตท.ขวามือเนี่ยฮะต้องเตรียมชิดซ้ายเพื่อที่จะขึ้นไปใส่ถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลข2นะฮะ เฮาชิดขวาแล่นตรงเลนขวาเนี่ยนะเพื่อที่จะ ตรงไปทาง พุละด่านขุนทดนะสี่แยกสีคิ้ว มันสี่แยกอยู่บ่ป้ายมันเขียนว่าสีคิ้วด้วยเนาะ นี่ชิดซ้ายไปทางพุ่นแล้วครับ เรายังตรงไป นับจากนี้ได้บาทนี่เริ่มจะเห็นดาวอังคารผิวถนนนะ ผิวถนนบ่ค่อยดีท่านผู้ชม ตรงไปชัยภูมิในป้ายข้างหน้าของเขาเลย ลอดสะพานนี่ก็เป็นทางหลวงหมายเลข2ครับที่ออกซ้ายเข้ากรุงเทพ ออกขวากับเข้าเมืองโคราชหรือนครราชสีมา ที่นี่ก็จะลุยกับผิวถนนบ่ค่อยดีเราได้บาดเนี่ย นี่ก็เป็นทางรถไฟด้วยเนาะนี่ เทิงหัวเฮานี่ ทางรถไฟน่าจะเป็น ทางรถไฟความเร็วสูงเหมือนบ่ที่จากกรุงเทพเขามาโคราชนี่นะผ่านโคราชนี่ท่านผู้ชม ยังบ่เหมือนนะครับผิวถนนบ่ค่อยดีเนี่ยทางภูเขานี่ข้างหน้าของเฮานี่ก็แม่นตัวนี้ โอ้ อันตรายมากเลยพุ่นน่ะโอ้ยหลุมบักใหญ่อะท่านผู้ชม หลุมเบิ่มเทิ่มเลย แจ้งมาเพื่อทราบนะบันทึกคลิปกับมื้อนี้ที่ผมถ่ายคลิปวันที่16กันยายน2568ทางหลวงหมายเลข201พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นเขตอำเภอสีคิ้วด้วยเนาะ มุ่งหน้าไปด่านขุนทดแหละมื้อนี้ผมจะ มุ่งหน้าขึ้นไปแถวมอหินขาว แต่ว่า EP นี้ก็น่าจะฮอดด่านขุนทดนะติดตามไปเรื่อยๆนะเป็นตอนเป็น EP ไปท่านผู้ชม ส่วนสะพานที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เทิงนี้ก็เป็น มอเตอร์เวย์ M6 หรือทางด่วนบางปะอินโคราชนี่แหละที่ลอดเมื่อสักครู่นะฮะแต่ว่าสำคัญคือถนนผิวถนนบ่ค่อยดีนะท่านผู้ชม ไม่ดีเลยมันแม่นบ่ค่อยดีนะไม่ดีเลยนี่ แจ้งเพื่อทราบนะถ้าผู้ใดเดินทางโอ้ยข่อยรถข่อยช่วงล่างรถข่อย โอ้ยเนาะ ถูกอ้างเอาใจครับช่วงล่างเลยนะแสดงว่ารถผู้ใดที่สัญจรอยู่นี่เป็นประจำทุกมือทุกมือเนี่ยเดินทางนี่ผมว่าช่วงล่างที่จะมุนอุยปุยเนาะ เอาให้กำลังใจให้ทาง อย่างนะพื้นที่รับผิดชอบนี่เพิ่นก็มาเฮ็ดถนนใหม่ซะเนาะจะได้แล่นสะดวกสบาย ชิดซ้ายไปกรุงเทพนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นทางด่วนนะ หมุนไปหมุนมาก็จะไปโผล่หม่องเมื่อสักครู่ที่เขาลอดมานั่นแหละ ทางด่วนบางปะอินโคราช นี่ อ้าว รอบที่แล้วผมได้เคยลอง ขับรถจากนี่ล่ะขึ้นอยู่จุดนี้ล่ะไปกรุงเทพก็ถือว่า ใช้ได้อะถนน ใช้ได้เนาะบางไอ้มอเตอร์เวย์มันก็จะสะดวกอยู่แต่กล้องจับความเร็วก็หลายพอสมควรอยู่นะครับ แยกข้างหน้านี่ชิดขวา กับไปตัวอำเภอสีคิ้วนะฮะนี่ตรงนี้ชิดขวาตรงนี้ โอ้ถนนก็ได้ คือห่างคักห่างแน่แต่ผมรู้สึกว่าถนนสายเนี่ยเพิ่งเฮ็ดถนนนะทุกคน เพิ่งเฮ็ดถนนใหม่ลาดยางหมกต่อยใหม่พร้อมมั้งนี่ บ่โดนบ่ทันได้ถึงปีพร้อมมั้ง มีงานเฮ็ดถนนอีกบ่ตรงนี้ ช่วงกิโลเมตรที่เท่าใดขึ้นเดี๋ยวเบิ่งชุดหลักกิโลอ๋อเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ เฮ็ดเป็นถนนคอนกรีตทุกคน ตอนนี้ฝั่งเนี่ยน่ะเฮ็ดเสร็จแล้วเหลือฝั่งพุ่นนะเหลือฝั่งพุ่นฝั่งขวามือเนาะ ช่วงกิโลเมตรที่เท่าใดเนาะบาทนี่เดี๋ยวผมจะแจ้งท่านผู้ชมแบบใดดีฮะ เอาเป็นว่าข้างหน้าของเฮาซ้ายมือนี่คือหยังอะ คือโรงงานใช่ไหม โรงงานอะไรเอ่ย น้ำมันรำข้าวไอ้น่ะโรงงานน้ำมันรำข้าวเห็นไหมทุกคน ที่ด้านซ้ายมือที่มีโรงงานเต็มเลย นี่ฮะมีงาน ทำถนนใหม่จะบอกว่าขยายกับบ่แม่นเนาะต้องบอกว่าเฮ็ดถนนใหม่เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยท่านผู้ชม เห็น แวบๆป้ายน้อยๆผมคิดว่า ช่วงกิโลเมตรที่24ถึง26ตอนเนี้ยที่ถ่ายคลิปอยู่นะครับ เป็นช่วงกิโลเมตรที่26ครับผม เห็นป้ายน้อยๆที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเขียนขึ้นมาที่บ่ทันได้เป็นป้ายทางการนะ เมื่อสักครู่ผมเห็นป้ายโครงการแล้วท่านผู้ชมป้ายโครงการเพิ่นบอกว่าที่ขยายที่เฮาแลนมาเมื่อสักครู่ที่เป็นถนนคอนกรีตนะทุกคนช่วงกิโลเมตรที่21ถึงกิโลเมตรที่29ทางหลวงหมายเลข201ถนน สุวรรณขออภัยจะบอกว่าสุวรรณภูมิชัยภูมิสีคิ้ว แจ้งเพื่อทราบครับผมแจ้งเพื่อทราบครับ ข้างหน้าจะเป็นสามแยกที่ เวลาถ้าจะขึ้นเหนือนะครับจะมาเลี้ยวตรงนี้แล้วทุกคน สามแยกออกซ้ายไปลพบุรีตามป้ายนะฮะ ถ้าจะไปภูทับเบิกหรือจะไปภาคเหนือก็จะเดินทางมาเข้าตรงนี้แหละครับทางหลวงหมายเลข2256นะ เรายังตรงไป ลงไปเป็นแยกนี่เอาติดไฟแดงพอดีเลย เวลาผมจะเที่ยวเหนือผมมาทางนี้แหละครับแล้วก็ออกซ้ายแยกนี่พอดีเลย นี่ฮอดแล้วเนาะทุกคน เข้าเขตด่านขุนทดแล้วได้เนาะนี่เนาะ เบิ่งว่าบรรยากาศอำเภอด่านขุนทด เป็นจังไดระหว่างทางที่ผมจะเดินทางไปโตจังหวัดชัยภูมิ จริงๆผมก็ผ่านบ่อยมากเลยผมบ่แน่ใจว่าอำเภอด่านขุนทดเนี่ย ไฮไลท์หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี่อยู่จุดใดนะผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์บอกนะว่าหม่องใดน่าไปเที่ยวน่าไปถ่ายรูปมีหยังแบบนี้นะ บรรยากาศงามๆจังซี่ พอได้ถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเนาะ เสียดายมากๆเลยบินโดรนบ่ได้ <laughs> บินโดรนไม่ได้นะครับถ้าบินโดรนได้นี่ จะได้ภาพมุมสูงวิดีโอมุมสูงของด่านขุนทดมาฝาก FC Fanpage นะเชื่อว่าหลายคนมักนะมุมสูง นี่ก็ตลาดเนาะ ถนน4เลนจากเลนละ4เลน6เลนนะเป็นถนน6เลนเลยนะครับในด่านขุนทดนี่ ของเรายังตรงไปนะฮะ ร้านอาหารแซ่บๆแนวกินแซ่บๆหม่องเที่ยว งามๆถ่ายรูปจังซี่หม่องใดมีก็ สามารถแนะนำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ไว้โอกาสหน้านะผมจะได้มาแวะไปจุดที่ท่านผู้ชมแนะนำ แต่ยังจุดนี้มื้อนี้อ่ะ EP นี้ก็น่าจะตรงไปพุ่นละ ไป ชัยภูมิผมว่าจะไปมอหินขาว วัดบ้านไร่เหรออยู่ไสล่ะตรงไป ออกขวาอำเภอขามทะเลสอ เนี่ยตรงไปเขาตรงไปเนี่ยโรงเรียนด่านขุนทดซ้ายมือ นะ โอ้ เป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรอยู่นี่ นะครับ ผมเคยมาอำเภอเทพรักษ์เนาะไปถ่ายบรรยากาศกังหันลมเนี่ยออกซ้ายนี่แหละมั้งแมนซ้ายนี่แหละที่ผมไปอำเภอเทพรักษ์ บรรยากาศดีนะฮะผมว่าแห่งหน้าหนาวนี่โอ้ยังดีเลยสดชื่นเลยล่ะ ก็ ถ่ายเบิ้งนะฮะบรรยากาศรีวิวถนน บันทึกเรื่องเล่าวจากอำเภอโชคชัยผ่านอำเภอสีคิ้ว มาฮอดด่านขุนทดนี่ เป็นถนนดีแน่บ่ดีแน่กำลังสร้างกำลังซ่อมอยู่ พอได้เบิ่งพอได้เห็นนะท่านผู้ชมเอาคลิปนี้ EP นี่ก็เบรกไว้ซ้ำนี่นะ EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอยู่ไสนั่นก็รอถ้าเบิ่งนะท่านผู้ชมรอถ้าเบิ่งมาเบิ่งว่าป้ายเดี๋ยวผมจอดหน้าป้ายนี่มา ตรงไป 24 กิโล หนองบัวโคก อำเภอจัตุรัส 42 กิโล ชัยภูมิ 79 กิโล คลิปนี้ EP นี้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยว EP ต่อไป ผมจะถ่ายจากด่านขุนทดนี่แหละ ไปพุ้น มุ่งหน้าไปทางชัยภูมิ จะเป็นแบบใด ถนนมีบรรยากาศแบบใด ถนนดี ถนนฮ้าง ท่านผู้ชมจะได้เห็นแน่นอน สำคัญก็คืออย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับผม